วิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นวิดีโอวิธีสาธิตนะครับ วิธีการยกเลิกนะครับการ์ดใบที่หายนะครับผมแล้วก็ทำการ generate คีย์การ์ดลูกค้าให้ใหม่นะครับวิธีการนะครับก็คือนะครับคลิกเลือกห้องที่ต้องการจะยกเลิกครับก็คือ 101 นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า access permission ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกฟังก์ชันเลยครับที่เราต้องการจะ lost ไปนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเคสตัวอย่างผมทำยกตัวอย่างเป็นการ์ดละกันนะครับ Mr. M ตัวนี้นะครับ การยกเลิกจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันครับ ก็คือ make as lost กับ remote report lost นะครับ make as lost ตัวนี้นะครับ จะเป็นเมนูนะครับผมในการส่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับไปที่staff ที่มีสิทธิ์ในแอปพลิเคชันครับ ที่จะทำการlost report ผ่านทางแอปพลิเคชันมือถือได้ในส่วนนี้นะครับ ถ้ากด make as lost ไป จะมีข้อความแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันของบุคคลที่มีสิทธิ์ครับในมือถือ แล้วก็สามารถนะครับlost card นะครับผ่านแอปพลิเคชันได้เลยในส่วนนี้นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งครับจะเป็น remote report lost ครับก็คือเป็นการสั่งlost card ผ่านทางโปรแกรมตัวนี้ไปเลยนะครับ แจ้งเตือนนะครับออนไลน์ผ่านไปยังประตูครับผมกด remote report lost ไปเลยครับตัวนี้ โปรแกรมนะครับก็จะส่งข้อมูลนะครับของเจ้าตัวการ์ดนะครับใบนี้ไปแจ้งเตือนกับประตูว่าการ์ดใบนี้นะครับมัน lost ไปแล้ว ไม่สามารถเข้ากับประตูได้อีกครับ เมื่อมีคนเก็บการ์ดลูกค้านะครับของมิสเตอร์ M ไปนะครับ จะไม่สามารถเปิดประตูบานนี้ได้นะครับ ต่อให้ยังไม่หมดอายุก็ตามนะครับผม ทีนี้ลูกค้านะครับไม่มีการ์ดเข้าห้องพักครับ เราก็ทำการ generate key card ให้กับลูกค้าใหม่ครับ ก็จะคลิก 101 ครับ และก็เลือกadditional access นะครับผม ขึ้นมาปึ้งนะครับ ก็จะมีข้อมูลของ Mr. M ข้อมูลเดิมครับ เราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรครับ เพราะว่าวันที่หมายเลขห้องเดิม วันที่เช็คอินเช็คเอาท์ก็เป็นเวลาเดิมครับ ก็แค่วางการ์ดใบใหม่แล้วกดโอเคไปเลย นะครับนี่คือการเช็คอินนะครับให้แล้วก็เอาการ์ดไปนี้ให้กับลูกค้าเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้มาอีกกรณีหนึ่งครับ กรณีที่การ์ดของมิสเตอร์ M ใบที่เรา lost ไปครับ มันไม่ได้หาย เราไปเจอแล้ว เราต้องการreverse ให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับ ก็คลิกห้อง 101 ครับ access permission ตัวนี้นะครับ สังเกตดูครับ อันนี้ก็คือการ์ดใบใหม่ครับที่เรายังไม่ได้ remote lost report lost ไปนะครับ ส่วนใบนี้นะครับที่เรา remote ไปแล้วนะครับ เป็น lost ไปแล้ว ถ้าเราต้องการให้การ์ดใบนี้กลับมาใช้งานกับห้องพักได้อีก เราก็กด remote recover card ครับ โปรแกรมนะครับก็จะแจ้งเตือนนะครับ กลับไปเจ้าตัว door lock เหมือนเดิมนะครับ ว่าไอ้การ์ดใบนี้ไม่ได้หายนะ ให้สิทธิ์ของมันกลับมาใช้งานได้อีกครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วครับวิธี lost card นะครับผม